กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับผม แล้ววันนี้ผมอยู่กับ น้องเบนซ์ครับผม วันนี้นะครับนะจะมา ทำท่าที่ทุกคนขอมาในไอบล็อกมากมายเลยนะฮะว่าอยากให้นะสอน สามร้อยหกสิบ Flip ให้นะครับ ซึ่งนะก็ไปจัดมา ให้นะสำหรับครูเบนซ์นั้นจะเตะ สามร้อยหกสิบ Flip เนี่ยได้หลากหลายสไตล์มากนะฮะ คือต้องเอากูรูมา คือกูก็เตะได้แหละแต่กูเตะไม่สวยไง ให้คนที่มันเตะได้เยอะๆอธิบายมันจะเข้าใจง่ายๆนะ เบนซ์ สามร้อยหกสิบ Flip นี่เตะยังไงฮะ
ก็ จะเตะเป็น สามร้อยหกสิบ Pop บวกกับ Kickflip ครับ
จริงๆแล้วมันเอารวมกันไหม
จริงๆเหรอครับ มันเป็นความรู้สึกใช้แค่นิดเดียวเลยครับที่มันรวมกันแต่แต่ feel ที่เตะมันไม่ใช่เลย
อืมคือ Kickflip เนี่ยบอกทุกคนก่อนเราไม่ได้ใช้ Kickflip เต็มๆเหมือน Perfect Kickflip นะทุกคน
ใช่ใช่
คือมันจะใช้แค่ปลายเท้านิดเดียว
ใช่
หรือบางคนก็ไม่โดนเลยไม่โดนเท้าหน้าเลยนะที่หลายๆคนที่มาถามเนาะผมเตะ
ใช่
สามร้อยหกสิบ Flip แล้วมันไม่โดนเท้าหน้านะครับก็คือได้เหมือนกันได้เหมือนกันคือมันจะเป็นอีก feel หนึ่งนะ
ใช่
ส่วนเท้าหลังเนี่ย มันไม่ได้วางเหมือน สามร้อยหกสิบ Pop นะทุกคนไม่ได้ใช้ สามร้อยหกสิบ Pop นะคือง่ายๆไม่ได้เอาสองท่านี้มารวมกันเข้าใจป่ะมันคนละ feel กัน
Okay.
คือ สามร้อยหกสิบ Flip เนี่ยเท้าหลังมันจะวางไง
เท้าหลังมันก็จะวางตรงขอบขอบ ขอบ tail เนี่ยครับ ช่วงเนี้ย
ช่วงนี้เนาะ
นะครับ นิดเดียว
อ๋อ
แล้วเวลาเราเตะเราก็เตะผลักตรงขอบปุ๊บนิดเดียวแล้วแล้วพอแผ่นมันแผ่นมันเอียงนี้ปุ๊บเราก็เขี่ย flip ไปข้างหน้าหน่อยนึง บางคนก็อาจจะเตะไม่โดนเลยก็ได้อาจจะใช้แค่ขาหลังอย่างเดียวเลย
ควักอย่างเดียวนะ
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่อะที่เตะมันโดนแค่ข้างหน้า
คือ
flip หน่อยเดียวเองมันเป็นความรู้สึกซะมากกว่า
อืม คือที่เราเราเข้าใจกันก็คือมันจะมันจะเรียกว่า scoop flip land นะคือว่าคือควักควักหรือบางคนเรียกกวัก แล้วก็ดีดคือมันจะมีสามจังหวะเนี้ยคือควักแล้วก็ดีดแล้วก็ flip เนี่ยทุกคนคือวางประมาณนี้ ประมาณนี้แต่ว่าคือเราไม่ได้วางเท้าให้มันเต็มอย่างนี้นะเราต้องกระดกมานิดนึง เอ่อไอ้ส่วนเท้าหน้าเนี่ยเราคือเราจะวางตำแหน่งไหนก็ได้ทุกคน ง่ายๆเลยคือเนี่ยอย่างเงี้ยคือบางคนก็วางตรงน็อต ด้านนี้เดี๋ยวทำนะ <laughs> วางตรงน็อตตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ตรงนี้ก็ได้เว้ยคือ
แล้วแต่ถนัด
อ่าแล้วแต่ถนัด
Okay.
เบนซ์เนี่ยเขาเล่นขวานำนะเล่น อ่า goofy นะทุกคนสำหรับการวางตัวนะครับการยืนที่จะเตะ สามร้อยหกสิบ Flip นั้นนะครับยืนอย่างไรนะครับให้เรายืนเปิดไหล่นะครับหันหน้าออกไปทางแผ่นนะครับตรงๆนะครับให้ยืนแบบนี้นะครับมันจะเตะง่ายกว่านะครับ แต่ ก็สามารถยืนหันหน้าออกด้านข้างได้เหมือนกันนะครับเพราะบางคนก็ไม่ถนัดแบบหันเปิดไหล่ออกไปด้านหน้าตรงๆกับแผ่นนะครับทริคสำหรับเท้าหลังนั้นนะครับคือให้เราควักนะครับควักลึกๆควักแรงๆนะครับแล้วก็ดีดนิดนึงนะครับคือมันมันเหมือนจะต้องดีดนิดนึงนะครับบางคนวางเท้าหลังนะครับเต็มเต็มเกินไปนะครับให้ยกส้นขึ้นนะครับยกส้นขึ้นนะครับให้ใช้ช่วงปลายเท้านะครับจิกลงไปแล้วควักนะครับแล้วก็ดีดนิดนึงนะครับ จารย์เบนซ์บอกมาว่ามันจะง่ายกว่ามันจะง่ายกว่าที่เราวางเท้าแนบลงไปที่ tail เต็มๆเลยนะครับส่วนเท้าหน้านะครับ เราวางแบบ kickflip แต่ไม่ต้องวางเต็มนะครับเพราะเราไม่ได้ใช้ kickflip แบบ เต็มสูบเต็มที่หรือ perfect kickflip นะครับเราแค่เขี่ยให้โดนเท่านั้นเองนะครับคือช่วงจังหวะที่เราควักแผ่นลงไปด้านหลังนะครับแผ่นมันจะพลิกมาใช่ไหมแล้วเราให้เราดันเท้าหน้าขึ้นไปตรงๆนะครับเหมือน flip ขึ้นไปตรงๆอ่ะนิดเดียวนะครับให้มันโดนแผ่นนิดนึงแล้วแผ่นมันก็จะพลิก เป็น flip พอดีนะครับทุกคน คือใช้นิดเดียวนะครับหรือบางคนถ้ามันไม่โดนเท้าหน้าเลยมันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็คือ สามร้อยหกสิบ Flip เหมือนกันนะครับคือขั้นแรกนะครับให้ลองฝึกเตะกับที่ก่อนเตะเรื่อยๆก่อนนะครับกับที่หาจังหวะมันนะครับหาจังหวะแผ่นที่มันจะ flip ครบหนึ่งรอบพอดีแล้วเรามายืนนะครับขั้นแรกต้องเตะกับที่เนี่ยให้โดดยืนสองเท้าไปเลยนะครับ ถ้าเริ่มเออจับจังหวะได้แล้วก็ลองเริ่มไถนะครับจังหวะที่ไถตอนแรกๆนะครับ การที่เตะแล้วจะไปยืนสองเท้าได้เนี่ยมันมันค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับให้ลองเตะแล้วใช้เท้าหน้านะครับคว้าแผ่นหรือจับแผ่นก่อนครับในในจังหวะที่แผ่นมันครบหนึ่งรอบนะครับลองจับดูเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เมื่อเริ่มชินแล้วเมื่อเริ่มชิน ก็ให้กระโดดไปยืนทั้งสองเท้าเลยนะครับ ก็ลองไปเตะกันดูทุกคนบอกว่าจะเตะได้นะ อันนี้ก็คือแบบเรียกว่าละเอียดแล้วนะ ละเอียดแล้วนะทุกคน จะให้พี่เบนซ์สอนน่าจะละเอียดแล้วนะ คือจริงๆแล้วมันไม่ได้รวม มันไม่ได้รวมกันระหว่าง three sixty pop กับ kickflip นะเว้ยทุกคนแค่นั้นเองนะ
ถูกต้อง
คนที่คลิปมาหานะ บอกว่าเอ้ยอยากให้สอน T-pop ผมจะเอาไปเตะ three sixty flip คือคือมันไม่ใช่ไง อย่าบอกว่ามันไม่ใช่นะ trick มันอยู่ที่เท้าหลังใช่ไหม จันเบนซ์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่อยู่เท้าหลังหรือเก้าสิบ
ใช่ เพราะว่าโดนขาหน้าแค่นิดเดียวเอง บางคนก็ไม่โดนเลย
คือเตะได้ทั้งสองแบบนะทุกคนไม่โดนเท้าหน้าก็ได้ หรือโดนก็ได้นะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยผมเตะโดนเท้าหน้า ผมเตะไม่โดนเท้าหน้าเลยผมอยากเตะโดนเท้าหน้าไม่ไม่ต้องเว้ยก็ได้แต่ยังไงก็ได้ เอาที่มึงถนัด มึงจะหันหน้าตรงมึงจะหันหน้าแบบนี้ก็ได้ครับ คือมันมันไม่เหมือนกันอะถนัดแบบไหนก็แบบนั้น
ใช่ มันจะเป็นสไตล์ของแต่ละคน
ช่วงแรกคือที่อย่าง จารย์เบนซ์บอกคือให้เอาเท้าหน้าจับก่อนนะ จับจังหวะให้แผ่นครบก่อนเท่านั้นแหละพอรู้จังหวะแล้วก็กระโดดยืนไปสองขาเลย สวยไม่สวยช่างมันลงก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดทรงที่หลัง
ใช่ ถูกต้องครับผม
นะ ประมาณนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะมาสอนท่าอะไร ถ้าชอบ ครูเบนซ์ก็ไปกดติดตามครูเบนซ์ได้ที่ Facebook IG นะ นี่ทิ้งไว้นะ แอท บาเรตเบนซ์นะทุกคนนะ ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ครูด้วย ถ้าอะไรนะโปรแกรมกูเลยนะ ถ้ากูยังเตะที่ไม่ได้ไปว่าแสดงว่ากูยังไม่ดูช่องหนุ่มเจเตอร์ใช่ไหม
ถูกต้อง
มึงพูดให้มึงพูดให้มึงพูดให้กูหน่อยเลย
ถ้าใครยังเตะ three sixty flip ไม่ได้ แสดงว่าคุณไม่ดูช่อง DukDuiSKATER นะครับผม
ไปดูท่าทุกคน บ๊ายบาย